ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์สคริปต์ HadesGod นะครับ แล้วก็ตัวรัน F อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ผมก็ได้รันมาแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้สอนแค่แบบละเอียดนะครับ ผมก็จะสอนแค่แบบคร่าวๆเลยนะครับ ส่วนรอบที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าหมัดอะไรต่างๆเลยนะครับ ส่วนรอบที่สองเนี่ยก็จะเป็นการไปลูกหนึ่งถึงลูกสามนะครับ แล้วก็เมนูอื่นๆนะครับ ต่อไปก็เป็นรอบที่สามเลยนะครับ ส่วนรอบที่สามเนี่ยก็จะเป็นการฟาร์ม bone หรือฟาร์มต่างๆนะครับ ผมก็จะกดแลก bone ให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนการฟาร์ม bone ผมก็จะกดฟาร์ม bone ให้ดูนะครับ นี่นะครับ การฟาร์ม bone ก็เร็วดีนะครับ ฟาร์ม bone ตึงๆเลยนะครับ ฟาร์มเร็วนะครับ ส่วนสคริปต์ก็ลื่นเลยนะครับ ทุกคนก็เอาไปใช้กันได้เลยนะครับ ตัวรัน F ก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ สคริปต์ก็อยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ส่วนการ พี วี พี เนี่ยก็มีนะครับ มันก็จะอยู่รอบที่เก้านะครับ ผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนการลงดันก็มีนะครับ จะอยู่รอบที่สิบสองเลยนะครับ ผมจะเลื่อนไปรอบที่สิบสองเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมีการลงดันผลต่างๆเลยนะครับ ผมก็จะลงดันให้ทุกคนดูกันเลยนะครับ ส่วนการลงดันก็กดตามผมได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนี่ก็ลงดันเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ก็กดช่องปุ่มนี้แบบผมเลยนะครับ ส่วนการลงดันเนี่ยก็เป็นการลงดันแบบสคริปต์อื่นๆเลยนะครับ ไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับ ผมจะตัดไปตอนลงดันเสร็จกันเลยนะครับ โอเค ผมก็ได้ลงดันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งสคริปต์นี้ผมก็ไม่ได้สอนละเอียดอะไรเยอะนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ